แก้กรรมตัวเองคือแก้พฤตินะ ทานศีลภาวนานะ เห็นไหม อย่าไปกลัว ทำดีอย่าไปกลัวแต่สิ่งที่มันไม่ดีอย่าไปใกล้อย่าไปแปะเปื้อนมัน นะ บาปอกุศลทั้งปวงเนี่ยอย่าไปใกล้นะ มันจะส่งผลเรา เหตุพวกนั้นอย่าไปทำเหตุไม่ดี อริยะกลัวเหตุปุถุชนกลัวผลทุกวันนี้มีแต่อยากได้ดีแต่ไม่อยากทำดีนะ มันขัดหลักของธรรมธรรมชาติ ขัดหลักของธรรมะขัดหลักของจริยธรรมศีลธรรมขัดไปหมด มันดีแต่ปากไง ไม่สังเกตหรือคนสมัยนี้ฮะ มีแต่อยากให้คนอื่นดีแต่ตัวเองไม่อยากดีเลยมีแต่ไปชี้หน้าคนอื่นอยากให้คนอื่นดี เมตตาเหลือเกินนะแต่ไม่เคยเมตตาตัวเองจะเมตตาแต่คนอื่น เหมือนอยากให้พระดีอย่างเงี้ย อะ อยากให้พระดีทำไมมันไม่มาบวชแล้วก็ปฏิบัติอย่างมันคิดนะ เมตตาตัวเองอ่ะก็ปฏิบัติดีไง มันจะยากอะไรไม่ใช่ไปชี้หน้าคนอื่นอยากให้ดีมันขัดหลักของธรรมะของธรรมชาติ อะจำไว้ชี้ออกจากข้างนอกไม่เคยชี้เข้าข้างในใจตัวเองเลย มันขัดหลักของธรรมะ คนดีชอบแก้ไขคนจังไรชอบแก้ตัวนี่โบราณบอก อ่ะ เอ็มบอกที่หลวงตาบอกว่าสาวแม่ห้างขายยาเสน่ห์อ่ะ มันผิดตำรา ผัวตัวเองยังเลิกยังทิ้งเลยยังทำเสน่ห์ขายให้คนอื่นอยู่เงี้ย นะ เหมือนหมอดูเนี่ยพวกหมอดูสมัยนี้เงียบเลยเนาะดินถล่มไม่เห็นทำนายมั่ง เพราะมัวแต่ทำนายคนอื่นไม่เคยทำนายตัวเองไง โกหกจนเป็นนิสัยอ่ะ รู้ไหม เขาเรียกพรสวรรค์ นักพูดนักคิดนักจิตวิทยาทั้งหลาย นะ เขาเรียกว่า สร้างนิสัยมาหลายภพหลายชาติ จริงไหม พวกเนี้ย แต่ธรรมะเนี่ยศาสนามันไม่ใช่จิตวิทยาไม่ใช่ปรัชญา แต่เป็นสัจธรรมที่เป็นจริงนะ เขาจิตตภาวนามันเป็นจิตเหนือสำนึกไม่ใช่จิตใต้สำนึก จิตเหนือสำนึกหมายถึงเหนือเหตุผลเลย จิตตภาวนาเนี่ย ส่วนจิตตวิทยาเนี่ยเป็นจิตใต้สำนึก อ่ะ ง่าย นะง่ายนักพูดนักจิตวิทยาทั้งหลายเนี่ย ฮะ จิบจิบกระจอกอ่ะ ไม่เหมือนจิตตภาวนาหรือผู้พ้นโลกพ้นออกจากเหตุผลพ้นออกจากความคิด พ้นออกจากตรรกะต่างๆนะเรียกว่าจิตตภาวนานะ มันเป็นเรื่องเหนือโลกเข้าใจไหมเหนือเหตุผล เหนือตรรกะเหนือการคาดคะเนคำนวณต่างๆเรียกว่าจิตตภาวนา เข้าใจไหม เพราะฉะนั้น นะ นักภาวนาทั้งหลายนักปฏิบัติทั้งหลายศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาแห่งปัญญานะ แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีนะ ทำไมหลวงตาถึงพูดถึงเรื่องปัญญาอ่อนก็คือ ปัญญาที่ไม่มีกำลังของสมาธิ ไม่มีกำลังของสมถะ เรียกว่าปัญญาอ่อนคือไม่มีกำลัง ไม่ใช่วิปัสสนาเป็นสัญญา ถ้าสัญญาเนี่ยก็จะมีความขัดแย้งกัน ฮะ ทุกวันนี้ นักอภิธรรมนัก สัญญาทั้งหลายนักเรียนรู้ทั้งหลายเนี่ยเห็นไหมจะเถียงกันในอ่านตำราเล่มเดียวกันจะตีความไปคนละอย่าง เห็นไหม หลวงตาไปฟังนะเห็นไหมคนหนึ่งก็บอกว่าจิตไม่ใช่วิญญาณ อีกมหาคนหนึ่งผู้รู้คนหนึ่งว่า จิตนั่นคือวิญญาณอย่างเงี้ยเถียงกันล่ะใช่ไหม นี่ ทำไมต้องมัวทะเลาะกันเรื่องนี้ล่ะเพราะความเข้าไม่ถึงแต่ด้านขยายด้านความรู้นั่นใช่และก็ไม่ใช่เพราะอยู่ที่ตีความของแต่ละคนอยู่ที่ปัญญา เห็นไหม ขันธ์ห้าเห็นไหมนี่สมมุติบัญญัติว่าขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เห็นไหม เป็นสภาวะธรรมเป็นสภาวะแห่งธรรมชาติเป็นนามจริงไหมส่วนรูปเนี่ยเขาเรียกธาตุเรียกว่าธาตุเนี่ยมีสองอย่างธาตุแล้วก็ธาตุทาสีธาตุรับใช้ เขียนคนละอย่างด้วยความหมายก็เลยคนละอย่างแต่อ่านว่าธาตุเหมือนกัน เข้าใจไหมรูปเนี่ยเป็นธาตุซึ่งก็มีสี่ นี่ถ้าจะพูดถึงภาษาจริงไหม ธาตุที่ละเอียดที่สุดคืออะไรธาตุไฟกับธาตุลม เข้าใจไหม ธาตุหนักคือธาตุดิน ธาตุน้ำเห็นไหม ธาตุไฟเนี่ยทำความร้อนได้ในร่างกาย ธาตุลมเนี่ยเข้าออกได้ เห็นไหมลมหายใจนี่คือธาตุเรียกว่ารูปซึ่งจับต้องได้ลมก็จับต้องได้ นะ เห็นไหม เหมือนไฟเนี่ย เรามองเห็นไฟเนี่ยมีความร้อนไหมไฟมีเข้าใกล้มันจะมีความร้อนแต่ถ้าไฟดับมันก็ไม่มีความร้อนร่างกายเราก็มีธาตุไฟอยู่ เห็นไหม มันจะมีพลังงานสร้างความร้อนนะแต่ต้องอาศัยลม ธาตุไฟเนี่ย ต้องอาศัยลมถ้าไม่มีลมก็ดับถ้าเป็นสุญญากาศเคยเห็นไหมเราไฟลุกเนี่ยเอาอะไรไปครอบเนี่ยดับเลยไม่มีลมเข้าไม่มีอากาศ ซึ่งมันประกอบด้วยธาตุ เห็นไหมเป็นธรรมชาติตัวหนึ่งซึ่งมันตั้งชื่อเอาก็ได้
เร้าใจไปกับพลังไฮบริดที่มั่นใจได้อีกนาน Corolla Altis HEV ใหม่ ซื้อวันนี้รับดอกเบี้ย 1.15% พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งถึง 30 กันยายนนี้
เห็นไหม เป็นเพียงชื่อมันที่คนเถียงแล้วเนี่ยเถียงกันตามชื่อสมมุติบัญญัติเห็นไหมแต่ไม่ใช่วิมุตติบัญญัติวิมุตติเนี่ยมันบัญญัติไม่ได้มันไม่มีชื่อ มันพ้นออกจากสมมุติเข้าใจไหมนั่นแหละเขาเรียกจิตตภาวนา <laughs> ไม่มีสมมุติเห็นไหมทุกวันนี้ มีแต่พวกมีสมมุติอะเถียงกันเข้าใจไหม เอาสมมุติมาเถียงกัน มันก็เถียงกันไปมาอยู่เนี้ย อีกสักล้านปีหลายล้านปีเนาะเถียงกันอยู่อย่างเงี้ย เหมือนธรรมะเนี่ยที่พูดอยู่ทุกวันนี้เป็นสมมุติทั้งนั้นแหละ แม้แต่คำพูดหลวงตานี่ก็เป็นสมมุติถ้าไม่มีสมมุติก็สื่อสารกันไม่ได้จริงไหม แม้แต่คำว่าหมาเนี่ยเห็นไหมภาษาไทยเรียกสุนัข แต่ภาษาอังกฤษทางฝรั่งก็เรียกด็อกเห็นไหมสมมุติไหม ตั้งชื่อขึ้นมา จริงไหม เหมือนควายอย่างเงี้ย ภาษาไทยควายภาษาอีสานคุ้ยเพราะว่า ไม่บอกล่ะ ขันอีสานเนี่ยเอาคุ้ยให้กันเนี่ยโอ้ยดีใจแล้วเอาคุ้ยมาให้แต่ภาษาไทยอ่ะกันให้คุ้ยกันขากันเลยดิ เห็นป่ะ หมายถึงภาษา อ่ะแต่ฝรั่งบอกบัฟฟาโลเห็นไหมเป็นสมมติไหมเหมือนคนอีสานกับเขมรกับคนไทยอ่ะนะ ลงเดิมพันกัน นะ ใครจะพูดคำว่าผึ้งนี่ดังที่สุด ถ้าใครพูดคำว่าผึ้งดังเนี่ยจะได้กินน้ำผึ้ง จะได้รังผึ้งไป สามสหายฮะ จริงไหม คนไทยเริ่มก่อนเลย ผึ้ง ให้ดังๆเลยผึ้งมันก็ไม่ดังใช่ไหม ทีนี้เขมรเนี่ยขมุม ขมุม <laughs> มันก็ไม่ดัง คนอีสานนี่เพิ่งว่าสัน ดังเลยได้กิน ใช่ไหมภาษาเข้าใจไหม มันเป็นสมมติเหมือนพวกเราเนี่ยแหละสมมติเนี่ยพ่อแม่ตั้งให้ชื่อนั้นชื่อนี้นามสกุลนั้นนามสกุลนี้จริงไหมถ้างั้นจะเรียกกันได้เหรอ อย่างหลวงตาสมมติว่าชื่อสินทรัพย์เนี่ยเห็นไหม พอต่อมาอาจารย์มาด่าพระสิ้นคิดมาเปลี่ยนมาเป็นพระสิ้นคิดไม่ได้ตั้งเองเลยนะ จริงไหมแล้วแต่ใครจะตั้งเป็นไงก็ได้จริงไหม นี่เรียกว่าสมมติภาษาเนี่ยเข้าใจไหม เหมือนเรื่องธรรมะก็เหมือนกันสมมติบัญญัติ คำพูดสอนเนี่ย มันแปลกที่ว่าสมัยพุทธเจ้าเนี่ยสมัยพุทธกาลเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ย เข้าไปถึงธรรมแล้วเข้าไปถึงวิมุตติแล้วท่านก็เลยเอาวิมุตติมาเป็นสมมุติส่วนสาวกเนี่ยต้องอาศัยสมมุติเพื่อจะไปสู่วิมุตติคืออาศัยคำสอนจริงไหมล่ะ เพราะงั้น ต้องปฏิบัติเท่านั้น ถึงจะเข้าถึง เห็นไหม หลวงตาไม่เถียงหรอกสมมุติบัญญัตินั่นนะใครจะไปเถียงสมมุติบัญญัติใครจะไปเถียงสิ่งที่พระพุทธเจ้าบัญญัติจริงไหม แต่เราไม่ได้เถียงนะเราทำตามคือทำตามคำสอนปฏิบัติตาม เข้าใจไหม ไม่ได้เอาคำสอนมาเถียงกัน <laughs> นี่คือปฏิบัติเราทำตามพระธรรมคำสอนใช่ไหม นั่นเรียกว่าปฏิบัติตามมันค่อยได้เกิดผล เหมือนชาวนาเนี่ย เห็นไหมชาวนา อะไรถึงเรียกว่าชาวนา ฮะ ชาวนาเนี่ยฝนตกมาก็ ไถดำหว่าน จริงไหม ก็ได้ข้าวจริงไหมก็เสร็จนา อันนั้นคือชาวนาไม่ใช่เหรอ แต่ชาวนาเนี่ย ถ้าไม่รู้เรื่องธาตุควายที่เอาไถนานี่ประกอบด้วยธาตุอะไรจะไม่ยอมทำนาอย่างนี้เหรอ หรือชาวนาจะไม่รู้ว่าธาตุดินเนี่ยประกอบด้วยธาตุอะไรมั่งจะไม่ยอมทำนาไปเรียนก่อนไปศึกษาก่อนเหรอ อันนั้นเขาไม่เรียกชาวนานะ จริงไหม เขาเรียก นักวิชาการการเกษตร <laughs> จริงไหมเขาไม่เรียกชาวนา จริงไหม พวกนี้ต้องไปทำวิจัยดินประกอบด้วยธาตุอะไรควายที่เอาไถนาเนี่ยประกอบด้วยธาตุอะไรน้ำประกอบด้วยธาตุอะไรไม่ได้เกี่ยวกับชาวนานะ พวกนี้เป็นนักวิชาการทางการเกษตรหรือนัก อะไรเนี่ยจริงไหม แต่ชาวนาเนี่ยไม่ได้ไปสนใจเรื่องว่าธาตุอะไร รู้ว่าฝนตกมาก็ไถหว่านดำจริงไหม ก็เสร็จแต่ถ้าชาวนาเนี่ยถ้ากูไม่รู้พวกเนี้ย กูจะไม่ทำนาไม่ได้กินข้าวไม่รู้เนี่ย ชาวนาบ้าอะไรอย่างนั้นนะจริงไหม เพราะงั้นเรานักปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติก็คือลงมือทำไง เรียนรู้ทางเส้นทางแล้วเนี่ยคำสอนพระพุทธเจ้าพระเจ้าสอนว่าอย่างนั้นก็ลงมือปฏิบัติเรา จริงไหมทำไมต้องไปเถียงกับคนอื่นด้วย จริงไหมก็ปล่อยให้มันรู้ไปเราก็รีบทำเอาไง <laughs> เรารู้ว่านี่คือขุมสมบัติที่พระพุทธเจ้าชี้ทางให้ เราต้องรีบไปเอาก่อนเขาแล้วนะ พระองค์ชี้ว่านะ สมบัติมหาศาลนะเนี่ยอานาปานสติเนี่ยปฏิบัตินะเดินทางไป จะยังมาทำวิจัยว่าทำเส้นทางนี้ประกอบด้วยอะไรอยู่เหรอจริงไหม เราก็รีบเดินหรือรีบปฏิบัติสิ เพื่อจะไปถึงขุมทรัพย์อันประเสริฐที่พระองค์ชี้ทางไว้ให้ จริงไหม นี่เรียกว่านักปฏิบัติ ที่เรียกว่าชาวนาเห็นไหม เพราะฉะนั้น ธรรมะจริงๆ มันเป็นธรรมชาติ นะ นะ พระองค์เนี่ยพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติชี้ทางขุมทรัพย์อันเลิศนี้ไว้ให้ จริงไหม ส่วนคนทุกวันนี้เห็นไหมมันไม่มีความละอาย นี่ โกหกจนเป็นนิสัยนะเห็นไหม อุปนิสัยปัจจโยฝึกโกหก นะ หลวงตาเคยพูดว่าคนโกหกหนึ่งครั้งเนี่ย แต่โกหกหนึ่งครั้งเนี่ย จะโกหกอีกกี่ร้อยครั้งเพื่อจะปกปิดการโกหกครั้งแรกของตัวเองก็เลยกลายเป็นคนโกหกไง เป็นนิสัยไงนิสัยโกหก ซึ่งพระพุทธเจ้าก็บอกว่าคนโกหกจะไม่ทำชั่วเป็นไม่มีใช่ไหม เพราะความกลัวมันก็โกหกทุกวันนี้คนดีทั้งนั้นเนี่ยโกหกเก่งๆเนี่ย นะ มึงเห็นไหม โกหกออกทีวีเลยนะจะบอกให้ไม่ธรรมดานะ เก่งไหมล่ะ จริงไหม นั่นแหละคนดีเห็นไหมโกหกออกสื่อเลยเห็นไหม ตามสบาย กรรมใครกรรมมันจริงไหมไอ้ที่พูดเนี่ยไม่ได้ว่านะยกตัวอย่างอุปมาให้ฟังเพื่อจะให้เกิดสติปัญญารีบขวนขวายซะรีบปฏิบัติซะ ใครจะว่ายังไงแผ่นดินถล่มดินทลายก็เรื่องของเขามันก็เป็นของมันอย่างนี้เห็นไหม ตอนนี้คนกรุงเทพก็เริ่มจะ ขายก็ไม่มีใครซื้อแล้วกลัวดินยุบ <laughs> อยู่ดีๆนี่คลืนลงไงเนาะ แม้แต่ถนนก็เห็นไหม มันเป็นไปได้ยังไงล่ะจริงไหมล่ะเหมือนอยู่ในหนังเลยนะ เห็นไหม เกิดอยู่ดีๆจริงไหม ทรุดลงแบบอีก <laughs> จริงไหม กำลังนอนหลับอยู่ดีๆอยู่บ้านอยู่คอนโดเนาะ จริงไหม หลวงตาเคยพูดโอ้ภาคอีสานเราไปมีคนซื้อที่ดินที่ดินจะแพงขึ้นแล้วกว่า ที่อีสานไม่ยุบนะเพราะดินมันแห้งไง จริงไหมล่ะ ในวิทยาศาสตร์ไม่ยุบอีสานขนาดขุดยังยากเลยเนาะ จริงไหม ขนาดเอารถแมคโครมาขุดยังยากเลยที่ดินภาคอีสานมันแข็งไง จริงไหม นี่เป็นธรรมชาติไหมล่ะใครว่ามันจะไปยุบได้ขับรถอยู่ดีๆบนท้องถนนนี่ตกไปในหลุมอ่ะ เหมือนอยู่ในหนังเนาะ เห็นแล้วก็โอ้เนี่ย น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ นี่ธรรมชาติธรรมะเห็นไหม ส่วนเรื่องของเรื่องเนี่ยเห็นไหมเรามาฝึกฝนเพื่อจะให้ตัวเองมีน้ำจิตน้ำใจ จิตใจจะเต็มไปด้วยพรหมวิหารสี่มีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เห็นไหมพรหมวิหารสี่มีคุณธรรมมีจริยธรรมมีน้ำใจเห็นไหมนี่คือความเป็นมนุษย์ที่สูงสมบูรณ์แบบ นะ จริงไหมล่ะ ไม่ใช่ร่างกายเป็นมนุษย์จิตกลายเป็นสัตว์ไปอย่างเงี้ย ขาดหลักของศีลธรรมไปทุกวันนี้เห็นไหม ทุกอย่างก็เหมือนกัน นะ ตอนนี้เห็นไหมอาหารที่มาแรงที่สุดคือหมูกระทะ ตอนนี้ขายดีมากเลยเห็นไหม หมูกระทะ นะ นี่แม่น้ำท่วมตอนนี้ ปกติน้ำท่วมเพชรบูรณ์นี่2 วันก็จบแล้วนะนี่4 วันแล้วนะ น้ำมันเติมมาเรื่อยๆเห็นไหม ตอนนี้ก็ไหลลงพิษโลกสุโขทัยอยุธยาแล้ว น้ำเห็นไหม ล้นแล้วทีนี้ขอนแก่นก็ล้นเห็นไหม โอ้ยนี่เพราะอะไรล่ะ เพราะน้ำมือมนุษย์ทั้งนั้นแหละจริงไหม น้ำมือมนุษย์แสดงว่าโลกมันกลมเห็นไหม โลกมันกลมเราไปขุดตรงนี้เอามาใส่ตรงนี้เห็นไหมย้ายที่ไง โลกมันก็เลยไม่สมดุลมันเหวี่ยงไงน้ำหนักมันเคลื่อน เข้าใจไหม จริงไหมล่ะ ปกติวิทยาศาสตร์บอกว่า โลกหมุนรอบตัวเอง24 ชั่วโมงต่อรอบวันหนึ่งเนาะวันหนึ่งคืนหนึ่งจริงไหม ตอนนี้มันหมุนมันเหวี่ยงไง เพราะไปขุดภูเขาไปถมทะเลอย่างเงี้ย จริงไหม ขุดที่หนึ่งย้ายไปสร้างตึกอยู่ที่หนึ่งเป็นกระจุกเห็นไหมมันก็เหวี่ยงสิ เนาะต้องไปถ่วงแล้วนะ <laughs> เหมือนรถเราเนี่ยล้อรถไม่มันไม่สมดุลเราต้องถ่วงแล้ว นะงั้นก็หมุนตริงตริงแหละเนาะ ด้วยน้ำมือมนุษย์ไหมล่ะ จริงไหม ต้นไม้หมดเห็นไหมต้นหญ้าหมดจริงไหม ฝนตกลงมา เห็นไหมน้ำไหลเร็วไหมเพราะไม่มีชะลอไม่มีหญ้าไม่มีต้นไม้และดินเนี่ยมันก็รับไม่ไหวมันก็ไหลไม่มีสิ่งยึด ไหลลงมาถม แม่น้ำคูคลอง เห็นไหม ตื้นเขินขึ้นน้ำ ทีนี้ น้ำมันก็ซึมยากนะเพราะเราไปเทคอนกรีตเทถนนเทอะไรหมด มันก็ซึมลงใต้ดินได้ยาก เข้าใจไหมมันก็ไหลเร็วขึ้นมารวมกันเร็วขึ้นมันก็เลยเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเพราะอะไรเพราะธรรมชาติเพราะน้ำมือมนุษย์นี่แหละความโลภของมนุษย์นี่แหละ เข้าใจไหม น้ำก็ตื้นเขินขึ้นมา เห็นไหม หลวงตาไปเชียงใหม่ เขา นิมนต์ไปที่เวียงกุมกามนี่หลวงตาพูดเป็นธรรมะนะเนี่ยธรรมชาติเนี่ยเวียงกุมกามพระเจ้ามังลายเนี่ย ก่อนจะมาสร้างเมืองเชียงใหม่เนี่ย700 ปี700 กว่าปีเนาะ เมืองเชียงใหม่ตอนนี้อายุเมืองเชียงใหม่ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นเวียงกุมกามเชื่อไหมแค่เวลา700 ปีเนี่ย ไปดูนะ จมอยู่ใต้ดินนะ เพราะน้ำปิงเปลี่ยนทิศทางไง โคลนถล่มมาเนี่ย วัดเจดีย์เนี่ยเจดีย์ทั้งวัดทั้งอะไรเนี่ยมีวัดอยู่8 วัดแล้วเวียงกุมกามอยู่ใต้ดิน ทำไมคนถึงไปค้นพบ ไม่ใช่นั่งทางในนะ เพราะเขาจะทำถนนเขาเลยไปขุดเพื่อจะทำถนน ไปเห็นกำแพงวัด ขุดลงไปโอ้มีเป็นวัดเลยเป็นเมืองเลยเห็นไหม มีแม้กระทั่งเจดีย์อ่ะ แต่จมอยู่ใต้ดินนะ ไปดูนะ หลวงตาระลึกนำลึกไปโอ้ขนาด700 ปีนะ ยังจมอยู่นะใต้ดินได้หนาขนาดนั้นนะนี่อีกต่อไปเนี่ย ราบเลยนะแม่น้ำเนี่ย เห็นไหมตื้นเขินต้องขุดแล้วนะ ทุกวันนี้ต้องขุดเองแล้วนะเพราะอะไรเพราะหน้าดินไม่มีหญ้าไม่มีต้นไม้ เห็นไหม เพราะคนบุกรุกเผาป่า ตัดไปเผาถ่านนะ เห็นไหม หญ้าเกิดไม่ได้เพราะมันปลูกมันสำปะหลังเนาะ ปลูกทั้งนั้นก็ไม่เป็นหัว ต้องดายหญ้าออกอย่างเงี้ยฝนตกมันก็มีแต่ดินเห็นไหมน้ำขุ่นๆน่ะนะ ไหลลงไปทับถมเห็นไหมเห็นน้ำท่วมเชียงรายไหม น้ำท่วมดิน จมรถจมอยู่ใต้ดินเห็นไหม ประมาณนี้แหละ เห็นไหม เพราะอะไรล่ะ เพราะธรรมชาติ นี่คนยังตลกวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เลยเนี่ย เอาดินมาถมหิน เนี่ยมีพระองค์เดียวเนี่ยนะ ทำไมต้องเอาดินมาถมหิน เอามาถมเพื่อจะปลูกต้นไม้ปลูกหญ้าเห็นไหม พอมีหญ้าปุ๊บเดี๋ยวเห็นไหมฝนตกลงมา น้ำฝนนี่จะโดนใบหญ้าก่อน รู้ไหม แรงกระแทกแรงกระแทก เห็นไหม เห็นไหม ดินก็ไม่ไหล เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม แล้วก็จะไหลช้าเห็นไหมน้ำจะไหลไปรวมกันช้าขึ้น พอต้นหญ้ามันชะลอน้ำเห็นไหม เห็นในหลวงเราทำไหมหญ้าแฝก ฮะหญ้าแฝกในรากมันเยอะ ไม่ให้ดินโคลนไหล ทุกวันนี้ไม่ได้มองตัวนี้เลยนะ เราก็มองตั้งแต่จะสร้างคอนโดสร้างตึกสตง.ยังไงอย่างเงี้ย จริงไหม จะเอางบประมาณมาทำให้มันหมดอย่างเงี้ยให้มันชิบหายไปอย่างเงี้ย แต่ไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยนะ เรื่องป่าไม้เนี่ยนะเรื่องปลูกป่าเนี่ยนะ เห็นไหม เกิดจากความโลภความไม่เข้าใจของมนุษย์เขาไม่เข้าใจธรรมชาติบ่วงโซ่นะมันขาดสะบั้นลง เห็นไหม เห็นบ่อน้ำพระอินทร์ไหมตอนนี้คนเข้ามาต้นไม้เขียวขจีโตโตเห็นไหม เมื่อก่อนเนี่ย มาดูเมื่อ7 ปีก่อนนะ เขาตัดไปเผาถ่านหมด ปลูกอะไรล่ะปลูกมันสำปะหลังปลูกยูคา ยูคาเนี่ย ปลูกที่ไหนเนี่ยหน้าดินจะหมดเลยหญ้าเกิดไม่ได้ยูคาเนี่ย ไม้ยูคายูคาให้รีบตัดเนี่ย นะ อาจารย์คำใสบอกยูคาให้รีบตัด ฮะ เห็นไหม นี่ธรรมชาติ ฟื้นฟูนี่ทำให้ดูมาดูงานนะ เนี่ยนะป่าไม้มาดูงานกับหลวงตาก็ได้เมื่อวานนี้ป่าไม้ก็มาติดป้าย พุทธอุทยานเนาะนี่หลวงตาจะทำให้ดูจะฟื้นฟูป่าให้ดูเห็นไหม ทำธนาคารน้ำให้น้ำใต้ดินซึมลงใต้ดินชะลอไว้ ให้มันซึมลงใต้ดินไม่ให้มันไหลลุดไปเลยเห็นไหมเรียกว่าธนาคารน้ำคือชะลอเหมือนในหลวงร.9ทำแก้มลิงเห็นไหม เพื่อแก้ปัญหา โอ้นี่เสียหายเศรษฐกิจเห็นไหมเสียเงินเสียทอง เห็นไหมปีหนึ่งกี่แสนล้าน ฮะ จริงไหมน้ำท่วมเนี่ยเห็นไหม ไม่ได้เสียเงินน้อยนะ จริงไหมล่ะ นี่รีบรีบกลับมาศึกษา กลับมาฟื้นฟูนะถ้าอยากอยู่ อย่างเป็นสุข มนุษย์เนาะ เนี่ยปลูกป่าปลูกหญ้าเนาะ เห็นไหม นี่บ่อน้ำพระอินทร์ต้องจะทำให้ดูเนาะ แต่เป็นจุดเล็กๆนะเพราะเราฟื้นฟูธรรมชาติกลับมาไง เห็นไหม ต้นไม้เขียวขจีขึ้นเห็นไหมต้องปรับผืนดินก่อนเห็นไหม ทำไมมันจะปลูกไม่ได้ขนาด แค่ดิน หินแตกออกมาดินมีนิดเดียวต้นไม้ยังสามารถเติบโตได้จริงไหมถ้าเราเอาดินมาถมล่ะ ทำไมมันจะเกิดไม่ได้จริงไหมธาตุแร่ธาตุอาหารจากหินจากดินเนี่ย จริงไหม เนี่ยเห็นไหมเขียวขจีขึ้น นี่เขาเรียกว่ากลับไปสู่ฟื้นฟูธรรมชาติธรรมะก็คือนี่แหละ แต่ด้วยความโลภกิเลสโลภโกรธหลงเนี่ยมันหลงลืมตัวเองจนลืมความเป็นมนุษย์ไง ลืมความเป็นคน ทำลายธรรมชาติก็เหมือนกับทำลายตัวเองนั่นแหละ จริงไหม ดูดีๆนะ มนุษย์นี่มีตัวเองนี่แหละเป็นข้าศึก เนาะจริง นะ ไม่มีอะไรทำลายเราได้บ่อยเท่าความคิดของมนุษย์หรอก นั่งอยู่นี่ก็ทำลายตัวเองจนเป็นโรคเป็นภัยแล้วทุกวันนี้ นะ เพราะฉะนั้นขันกลับมาปฏิบัตินำเอาศีลเอาธรรมเอาความดีกลับมาใส่ใจมนุษย์ให้มากที่สุดนั่นแหละศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ ไม่ต้องไปสร้างหรอกคาสิโนนะ โอ้โหแค่นี้ก็ยังย่อยยับไม่พอหรือมนุษย์เนาะ จริงไหม เอามาสร้างศีลธรรมเอาเงินงบประมาณมาทนุบำรุงเพื่อจะส่งเสริมการปฏิบัติธรรมไม่ดีกว่าหรือ เนาะ จริงไหมล่ะ นะ นี่ไม่ต้องไปตั้งกฎว่าพระเนี่ยข้าโลกาวัชชะจะต้องจับสึกอย่างเงี้ย มันเกินไปแล้ว จริงไหม มนุษย์ดีมันก็ตำหนิจริงไหมมันก็เป็นโลกาวัชชะละติเตียนอยู่เรื่อยแหละติอยู่เรื่อยอ่ะมนุษย์เนี่ย จริงไหมไปเห็นอะไรมันก็ติไปหมดแหละ นะถ้ามีคนมาติอยู่ 2-3 ครั้งก็จับสึกอย่างเงี้ยเห็นไหมมันเกินไปทำไมจะไปคิดอย่างนั้นทำไมไม่มาฟื้นฟูศีลธรรมล่ะ จริยธรรมมาสู่จิตใจของคนขึ้นมาจริงไหม มันไม่ใช่ตรงแก้ปัญหาหรอก อันนั้นมันแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เอาตัวรอดแก้ปัญหาแบบบูรณาการแบบยั่งยืนสิ ให้เกิดประโยชน์ไปภายภาคหน้าให้ยาวนานเพื่อจะสืบทอดธรรมะหรือศาสนาเราเนี้ยพระธรรมคำสอน ให้ไปสู่ลูกสู่หลานหลาย